สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะฮะก็ไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ที่ก็ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับณสนาม BG Training Center จังหวัดปทุมธานีนะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 นะฮะหรืออาเซียน Mitsubishi Electric Cup 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 นะครับการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับทางมาซาตดะอิชิอินะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับก็ได้โจนาธานเข็มดีนะฮะและอภิสิทธิ์โสรดานะครับ2นักเตะนะครับจากสโมสรราชบุรี FC นะครับเข้ามาฝึกซ้อมเพิ่มเติมกับทีมนะครับโดยการฝึกซ้อมนะฮะทางอิชิอินะครับก็เน้นไปที่การเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะฮะทางเจมส์เบอร์เลฟอร์ดนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยก็บอกว่านะครับส่วนตัวผมนะครับดีใจนะครับที่มีส่วนร่วมนะฮะกับเกมการแข่งขันนัดแรกนะครับในมุมของทีมทุกคนดีใจที่เราสามารถนะครับทำได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ความแตกต่างระหว่างเกมอุ่นเครื่องกับเกมในทัวร์นาเมนต์นะครับจะเป็นเรื่องของความกดดันนะครับที่เกมอุ่นเครื่องนะครับอาจจะไม่ได้คาดหวังเรื่องผลการแข่งขันมากพอเป็นเกมทางการอย่างนัดล่าสุดนะครับโจทย์ของเราคือการเก็บ3คะแนนให้ได้นะครับและต้องเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ให้ดีซึ่งเป็นความกดดันนะครับทำให้การแข่งขัน2แบบแตกต่างกันนะครับส่วนคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในเกมแรกนะฮะส่วนตัวผมรู้อยู่แล้วว่าผมยังสามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับเกมที่ผ่านมาไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของผมแต่จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนการคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ทุกคนนะครับจะพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อช่วยทีมชาติไทยนะครับขณะที่เกมกับมาเลเซียนะฮะเรารู้ดีว่าจะเจอกับคู่แข่งที่มีคุณภาพสูงขึ้นกว่าเกมแรกผมจะพยายามทำผลงานให้ดีนะครับเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีมาเลเซียเป็นทีมที่ดีนะครับรวมถึงทุกทีมในกลุ่มของเราต่างเป็นทีมที่ดีทั้งนั้นและมีนักเตะคุณภาพนะครับตัวผมก็ต้องโฟกัสและทำให้ดีพยายามคว้าผลการแข่งขันที่ดีออกมาให้ได้นะครับไปต่อกันที่สัมภาษณ์ของทางอัครพงษ์ พุ่มวิเศษนะฮะกองกลางทีมชาติไทยนะครับก็บอกว่านะครับการเจอกับติมอร์เป็นเกมแรกของทีมชาติไทยในศึกแชมป์อาเซียนซึ่งสามารถเก็บชัยชนะได้นั้นถือว่าเป็นเกมที่ดีครับและสำคัญมากส่วนตัวผมนะครับยังมีจุดที่ต้องแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับซึ่งหลังจบเกมโค้ชได้แนะนำนะฮะในการปรับเรื่องการยืนตำแหน่งของผมตอนนี้ทางโค้ชอิชิอินะฮะก็ได้เริ่มวางแผนเกี่ยวกับแทคติกวิธีการนะครับที่จะใช้เล่นกับมาเลเซียแล้วซึ่งทีมของเขาเป็นทีมที่ดีนะครับแต่เราต้องการชัยชนะนะครับเพื่อเก็บ6คะแนนเต็มให้ได้ การเล่นในบ้านถือเป็นจุดแข็งของทีมชาติไทยนะครับด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลทำให้นักเตะทุกคนนะครับมีพลังเพิ่มขึ้น ผมหวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาเชียร์กันเต็มสนามนะครับ ส่วนตำแหน่งการเล่นนะครับของผมในสโมสรกับทีมชาติไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่จะต่างกันที่วิธีการแท็กติกมากกว่า ซึ่งผมจะพยายามนะครับแก้ไขและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยนะฮะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ทุกคนนะครับจะพยายามคว้าชัยชนะเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับ เป็นสัมภาษณ์ของเจมส์เบรดฟอร์ดและก็ทางอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับสองนักเตะทีมชาติไทยของเราในศึกอาเซียนคัพครั้งนี้นะฮะที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเกมที่จะเจอกับมาเลเซียในนัดที่2นะครับตอนนี้นะครับทางมาเลเซียนะครับก็มีอยู่ 1 คะแนนนะครับจากการเสมอกัมพูชา 2-2 นะฮะโดยมาเลเซียจะเล่นก่อนเรานะครับก่อนจะเจอกับไทยนะครับโดยมาเลเซียจะพบกับติมอร์เลสเตนะครับในนัดที่ 2 และมาเลเซียจะเล่นนัดที่3นะครับพบกับไทยซึ่งเป็นนัดที่ 2 ของไทยนะครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะฮะก็จะทำศึกนะครับชิงแชมป์อาเซียน 2024 นะครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นะครับนัดที่2นะครับพบกับมาเลเซียณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ 14 ธันวาคม 2567 นะฮะเวลา 20 นาฬิกาก็ถ่ายทอดสดนะครับทาง thairathTV ช่อง 32 ออนไลน์ทาง airplay และ YouTube bg sports นะครับสำหรับแฟนบอลท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันในสนามได้เลยนะครับในเกมเหย้าของทีมชาติไทยนะฮะได้ที่เว็บไซต์ Thai Ticket Major นะครับและจุดจำหน่าย Thai Ticket Major สาขาหลัก 11 สาขานะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยของเราคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ